สวัสดีครับผม พบพ้อกับบ่าวพันธุ์พื้นเมืองอีกแล้วครับผม วิถีข้าวแลง กินอยู่กับทีมงาน ซอยตัวเองอีกแล้วครับผม กับไผอีกเนาะ โอ้ น่ารักจังเลย เชฟไซคนเดิมครับผม ผมก็ได้กระเพาะหมู กับหมูกระเพาะได้สองตัวเลยครับ เพราะว่ามันสองอัน กระเพาะละตัวแม่นบ่
เพาะละตัว
เออ มันมีกระเพาะ มีสองดอกมั้งเนาะ ตัวหนึ่ง นี่นะครับ เชฟเพิ่นเฮ็ด คิดเฮ็ดเมนูโลด ทีแรกว่าสิต้มเลือดหมูแหละครับ แต่ว่ามันไม่เลือดก้อน แต่ว่าเราก็ใส่ได้คือเก่าแล้ว เลือดหมู โอ้ กระเพาะหมู
ต้มยำบ่
ต้มยำก็ได้ นี่ครับผม โอ้ ได้หลายเกิน นี่แหละครับ เชฟเพิ่นบ่ต้มเบิด แต่เพิ่นลวกพอได้จิ้มกับแจ่วครับผม มาเด้อ มาเด้อ กับแกล้มก่อน
เราผู้เล่น
เจ้าเนี่ย จัดไปเลยครับผม
ตอนวิเศษ ตอนวิเศษ
เออ เอาโลด ตอนพิเศษ ผู้ซอยเนาะ <laughs> ยังทันหมู่เด้ ผู้ซอยนี่ นี่ครับ ไฟก็คือย้อนวะ ไฟสิเบิดบ่ อากาศเหมือนเดิมครับผม เอามา เอาเนื้อก่อน อากาศเหมือนเดิม นี่แหละครับ ใส่เตาหม้อนี่เลย โอ้ อึ๊บ เขามีอยู่ ไปเอาก็ได้ ได้การอยู่ครับ ได้ครับผม
บ่ขม
เจียวสม
เนาะแต่ขมเหมือนไข่เนาะ
นี่ครับ โอ้ได้หลายอยู่เด้ ลงบนรวด มันเป็นเนื้อผมแต่กระเพาะเด่นๆครับเน้นๆครับผม ก็เอิ้นต้มแซ่บต้มยำต้มนี่แหละครับ
เฉพาะเลย
โดย เอาออกรวดนี่มันจะสมไป
เฉพาะแล้ว
มาครับมาเป็นเมนูกับแกล้มกินกับข้าวก็ได้
ลองสด
ไปเลย
เหมือนเดิม
เออ
เหมือนเดิม
อยากบอกอยู่ บอกตอนนี้แหละ
เหมือนเดิมฟังอยู่เลย
<laughs> ปรุงอีกว่าปรุงเอาเด้อ
เหมือนเดิม
เดี๋ยวกูบ่จัก
นี่แหละครับ เริ่มบุกสาออกแล้วครับผม เดี๋ยวแต่ตอนมาที่หนึ่ง
นี่คือพายุออกแล้ว
พายุออกแล้ว
ตาน้ำบอกแล้วอยากอิ่มพร้อมเอง
คันแท้ขาดออกไปแล้ว เสียงอะไรพุ่นละ เลือกพุ่นละ นี่ครับลงใส่น้ำจิ้มนิดหน่อย โอ้ได้การอยู่ได้สูตรดีก็ได้ ของ เซฟใส่ครับผม แต่อาจจะบ่เห็นหุงแล้วมัน เนาะเมื่อคืนย่ำกับเว้น ทำแรงมากมืดรวดอยู่นี่
ไม่เปิดไฟเลย
ทำแรงมัน
เรียกกันทำหน้าที่ไขมัน
นะครับ
ต้องเสียบหาคนที่ปมว่า
ครับเพราะ ยังก่อนเขากินข้าวแซ่บครับผม สี่คนบางใหญ่นึงกะก็กินข้าวแซ่บ
แซ่บบ่เงี้ยว
<laughs> มันน้อยเริ่มฮ้อนแล้ว
เงี้ยวกันแซ่บอยู่
เขาว่าเรื่องหลักเขาว่า เรื่องหลัก มันยาเรื่องหลัก
พอดีจริงป่ะพอดีนอนแซ่บพร้อมครับผม ครับไม่ไปต่อ <laughs> แต่ส่วนมากสิมักไหล <laughs> ไหลพระปันน้ำประปาแตกก็แล้ว
เพิ่นการันตีให้รู้แล้ว นี่น่าหกทางนี่คือชาวเดียวมองแดง
ก็ได้การอยู่ครับสูตรนี้ก็เลย เอาเห็ดแจ่วขมแจ่วส้มก็ได้ครับผม เด็ด <coughs>
ตามบกอยู่
เมนูกับแกล้มครับต้ม แซ่บ กระเพาะหมูหรือว่าข้าวต้ม ทำเลือดเป็นก้อนจะเป็นต้มเลือดหมูครับผม
เอา ก้อนก็ไม่แล้ว
ก็หันย่างสิมันคือซุมื้อเด้ เวียดข่อย
แม่นแม่นเว้ยเออตัวมันตัวไอ้นอนอยู่นั่นมันแกล้งกูรู้
โทรศัพท์
สังเกตเบิ่งย้อนเด็กน้อยเขาบ่นอนเขาเล่นโทรศัพท์
บ่แม่นบ่ได้เล่นอันนั้นข้อยเบิ่งหนังข้อยเบิ่งหนังอันนั้นอยู่หนังเกาหลีเบิ่งหนังเกาหลีแล้วข้อยก็นอนนี่กะข้อยบ่ได้หยัง
โอ้ย สมัยซุมื้อนี่
ข่อยขึ้นสอดแจ้งเขาเลยเบิ่ง
เออโง่ไร
ก็นอนซุมื้อนี่จังค่อยไปรับจ้างในซุมื้อ
โทรศัพท์นี่เล่นโทรศัพท์นี่
อันนี้
เมียเบิ่งหลายอย่าง
เตรียม อันนั้นหลายอย่าง
ก็ย้อนมันสังเกตเบิ่งก็ย้อนเด็กน้อยเขา
ไปยังไป แบบโซ่คน
ก็ว่าข้อยไปรับจ้างในซุมื้อเฮ็ดเวียกได้เบิดมื้อเว้นโลด
ถึงว่า คิดฮอดอนาคตเลย มันสิเฮ็ดหยังเป็นบ่น้อมันจะไปเล่นโทรศัพท์เด็กน้อยว่าซุมื้อนี่วะ
มื้อหนึ่ง มื้อหนึ่งจ้อยข่อยนั่นตี 3เนาะมันนอนเล่นโทรศัพท์
อืม
เขานอนอยู่ตารางยินแต่ใหญ่ว่ามื้อคืนมันนอนตี 3เด้อพ่อ
โอ้ย
มื้อคืนเนี่ยของมาเล่นเบิ่งมื้อคืนซอยแจ้งโหข่อยคืน
แต่วันหยุดบ่ต้องพูดถึงแล้ว
วันหยุดนี่ก็บ่ปลุกเลยนะไปเลยหยุด มีหน้าที่ไปไปของเฮ็ดไปกินให้หนึ่งเขาไว้
เบิ่งไอ้มีเงินเติมเน็ตอยู่นี่3 เดือนแล้ว
หลายเดือนโอ้
มันเติมได้รายเดือนบ่
อาทิตย์ อาทิตย์
เดือนในที่มันเติมได้บ่บัดนี้
ก็ได้แต่เติม100ก็ใช้ได้อาทิตย์หนึ่ง
เออแต่ว่าเฮาบ่เฮาบัดนี้เฮาบ่ต้องเติมบ่โทรศัพท์นี่
10 บาทก็ได้ 20บาท
เขาเติมบ่ว่าเขาเติมบ่เน็ตเลยบ่ได้บ่
แสดงว่า อยู่ในข้อมูลของเจ้าเนี่ย
โอ้ว่าความหมายในโทรศัพท์บ่ได้มันเขาสิหักกันเติมบ่โทรศัพท์มัน
เขาต้องหักออกอยู่แล้วล่ะ บอกว่าเขาเติมเข้าไปเขาหักปุ๊บเลยล่ะบอกเลย
เออเขาหักปุ๊บเลยนะมันว่า ความหมายมันนั่นเขาหักเงินยืมทันทีเลยนะ
ผมเคยเสียเดือนละ500 ก็ถอดทิ้งเลย
เขาบ่ได้หักกันเน็ตเลยเขาหักเงินยืมไม่ซื่อมันเสียหาย
ไหวว่าเป็นเดือนละ500เนาะถอดทิ้งเลยบอกเขาทิ้งเลย
ความหมายยืมเขาไว้อยู่นะ
ทีนี้ผมมาใส่เดือนละ 200
มันบ่ได้